แหนมเนืองน้อยคืออะไร แหนมเนืองน้อยคืออะไรคะ แหนมเนืองน้อยก็คือ
หัวเราะเซวาตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาตะโกนเอาร้องให้ดังออกมา
จ้าจุ๊บ จ้าจุ๊บ อะไรคะ อยู่ดีก็มาจ้าจุ๊บ spoil ชุดเซม10หน่อยป๊าป๊า ไม่อยาก spoil เลย ถ้าเกิด spoil ทุกคนก็คือแบบโป๊ะเลยรู้เลยอะไรอย่างงี้ งานรับเยอะมากอยากดูแล้ว คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราก็แบบเตรียมตัวในหลายๆหลายๆหลายๆงานหลายๆแบบรวมถึงซิง10ด้วยใช่ไหมคะ ก็ในเดือนหน้าหรือว่าในเวลาถัดไปในอันใกล้ก็จะแบบว่าได้มีอะไรทุกคนได้ออกมาให้ทุกคนได้ดูกันมากขึ้นนะ ในส่วนของพวกเรา BNK48 รอไม่ไหวแล้ว ก็เรียกได้ว่าในไตรมาสที่ 2 3 4 2 3 4 ก็อาจจะมีอะไรให้ทุกคนได้แบบเอ้ย ได้รับชมรับฟังติดตามอะไรกันนี้ ได้ส่องแท็กในทวิตบ้างไหมคะ คือช่วงเนี้ยก็จะแบบว่าต้องทำงานใช่ไหมคะ อาจจะแบบไม่ได้เข้าไปมาก ไม่ได้เข้าไปบ่อย แต่ก็เห็นทุกเขาเรียกอะไร ทุกการเทรน ทุกแฮชแท็กที่แบบทุกคนทำให้อะไรอย่างนี้ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่แบบว่าคอยคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลา น้ำหนึ่งก็รับรู้ตลอด แล้วก็รู้สึกขอบคุณมากจริงๆ ทุกคนเก่งมากๆ ที่แบบว่าเสียสละเวลาพลังกายพลังใจมาช่วยกันแบบปั่นเทรนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครมาว่ามาด่าอะไรทุกคน ใครที่มาบอกใช้แต่ปากในการที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ในการคือเหมือนใช้แต่แป้นพิมพ์ในการมาสั่งสอนคนอื่น หรือว่ามาทำให้ทุกคนเสียกำลังใจก็อย่าไปสนใจมากนะคะ น้ำหนึ่งรับรู้สิ่งที่ทุกคนทำแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆ ทุกคนเก่งมากๆแล้ว แหนมเนือง แหนมเนืองน้อยคืออะไร แหนมเนืองน้อยคืออะไรคะ แหนมเนืองน้อยก็คือ ร้านแหนมเนืองเจ้าใหม่ค่ะ <laughs> ช่วงนี้ได้เจอเนยเปล่า เรื่อยๆค่ะ เจอบ้างไม่เจอบ้าง เจอบ้าง เอานี่เจอนี่ไม่เจอไม่เจอเจอเจอบ้างไม่เจอบ้าง
ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้ ปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบันตอนนี้ฉันไม่ต้องการไปแล้วนะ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 ปีโป้ ที่มาสั้นหรือมันไปจะเบลอไปจางเยอะมาระวัง